สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Camry คันนี้เป็นโฉมไม้บรรทัดปี สองพัน ครับ เครื่อง ห้า เอส สองพันสองร้อย ซีซี ไม่เคยติดแก๊ส เกียร์ออโต้เข้าปกติทุกเกียร์ เป็นตัวท็อปครับ มี เอ บี เอส และ Airbag ช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่ดัง ดิสเบรกสี่ล้อ ยาง Bridgestone ดอกหนาๆใช้ได้อีกนาน บอดี้หน้าหลังเดิมๆไม่เคยชนหนัก สีสวย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีริ้วรอยตามการใช้งาน ภายในคอนโซลสวย กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้งสี่บาน มองข้างปรับไฟฟ้า กดปุ่มพับเข้าออกได้ปกติ แอร์เย็น วิทยุมีฟัง ระบบไฟติดครบ เอกสารครบพร้อมโอน ภาษีปี หกห้า ไม่ขาดต่อ ดูรถได้ที่โรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว